สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พูนทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้ต้องคุยในเรื่องของคนที่ปรึกษาออนไลน์ก่อนครับว่าใครที่ปรึกษาออนไลน์อยู่แล้วยกเลิกการปรึกษาออนไลน์เอง ต้องบอกงี้นะ ปรึกษาออนไลน์อยู่นะครับ ไม่ว่ามีเหตุผลอะไรนะครับ ไม่สะดวกนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปครับ แล้วหยุดปรึกษาเองก่อนนะครับ จะมีข้อเสียอย่างไรนะครับ วันนี้ก็จะคุยกันในเรื่องนี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นรักษากับผมแล้วนะครับ ผมจะถามเสมอนะครับ ช่วงที่ปรึกษาออนไลน์ตั้งแต่แรกเลย ว่าต้องการหายขาดหรือแค่บรรเทา เออ ถามงี้เลยนะครับ ทุกคนเราจะตอบเหมือนกันหมดเลยครับ โอ้โห บอกอยากหายขาด อยากหายขาด เป็นมานานแล้วมันทรมานแล้ว แย่กันหมดแหละนะครับ ก็คืออยากจะหายขาดนั่นเองครับ แล้วผมก็บอกเสมอครับว่าห้ามหยุดยาไปเองก่อน ห้ามซื้อยาทานนะ เพราะมันมีปัญหากันเยอะมากครับ ทีนี้เนี่ยพอรักษาไปรักษามาแล้วมันเริ่มดีขึ้นแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับนะ ความอยากจะหายตอนแรกอย่างนี้ครับ ความอยากจะกินของคนไข้อย่างนี้ นึกภาพออกไหม มันอยู่ห่างกันเยอะไง แต่ด้วยความที่รักษาไปรักษามาแล้วเนี่ย ทุกคนนะครับเป็นเหมือนกันหมดเลย ผื่นมันจะยุบลงยุบลง รวมทั้งความอยากจะหายมันก็ลดลงด้วยนะ พอความอยากจะหายมันลดลงลดลงเรื่อยๆ มันเหลือนิดหน่อยนิดๆนะครับ เสร็จแล้วมันลดลงไปต่ำมากเลย จนกระทั่งความอยากจะกินมันโผล่ขึ้นมาแทน <laughs> มันเยอะกว่าแล้วนะ เกิดอะไรขึ้นครับ กลับไปกินฮะ ของที่ชอบ ของที่แพ้ ของที่แสลง ของที่หวาน ของที่มีสารเคมีสารพิษ ของหมักดองอาหารแปรรูปอะไรต่างๆ แล้วเกิดอะไรขึ้น เมื่อผื่นก็เห่อขึ้นมานะครับ เราก็ต้องรักษากันต่อไป แล้วมันยุบช้านะครับ หลังจากที่มันเห่อมาแล้วจากการที่คุมอาหารไม่ดี เออ มันจะยุบช้าลงนะ เป็นอย่างนี้ทุกคนครับ หลังจากที่กลับไปควบคุมอาหารดีใหม่นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่คุมอาหารได้ดีแล้วคุมให้ต่อเนื่องครับ เดินตรงไปถึงจุดหมายให้หายขาด จนกระทั่งผมทดสอบก่อน แล้วก็ถ้าผ่านถึงจะหยุดยาได้ครับ อันนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกนะ ก็คือหายขาดนั่นเองนะ ต้อง ต้องพิสูจน์ก่อนโดยการทดสอบ ถ้าทดสอบผ่านถึงจะหายขาดนะ หยุดยาได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในกรณีที่เป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรัง หรือถ้าเกิดว่าใครเป็นสะเก็ดเงินก็มันจะเห่อขึ้นตามการกินหรือการที่มีภูมิต้านทานตกนั่นเองครับ แล้วก็ก็จะวิ่งมาฉีดเลือดกันนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยข้อที่จะมีปัญหาก็คือเรื่องของการที่คนไข้นะครับ ข้อเสียคือเขาไม่ได้อยากจะหายขาดจริง นะครับ ก็คือขอแค่บรรเทานั่นแหละ นะแต่ตอบตอนแรกเนี่ย โอ้เอาหายขาดไว้ก่อน ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่แค่บรรเทานะครับขอความกรุณาบอกผมแต่แรก นะครับผมจะได้ไม่แบบโอ้โหทู่ซีนะครับว่าเออควรจะ ทานยาต่อนะครับ นะผมบางทีเสียดายนะเพราะอะไรครับผมเห็นคนไข้มาเยอะครับ นะ คนไข้ที่แบบ กำลังจะหายแล้ว แล้วหยุดไปเองก่อน นะครับเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมพูดทีหลังให้ฟังอีกทีนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออย่างแรกก็คือไม่ได้อยากหายขาด อยากแค่บรรเทาเฉยๆนั่นเองนะถึงได้หยุดยากันไปก่อนครับหรือมีจากเหตุสาเหตุอื่นๆก็แล้วแต่ครับนะ อันต่อไปก็คือ คุณข้อเสียของคุณก็คือต้องคุมภูมิต้านทานของคุณให้สูงอยู่เสมอ นะ ไปอดหลับอดนอนพักผ่อนน้อยไปเครียดกังวลหงุดหงิดฉุนเฉียววีนเวียงนะครับไปทานอาหารนอกบ้านได้ไม่ได้เลยนะครับมีงานวัดงานแต่งงานบวชนะครับมีเลี้ยงโต๊ะจีนคุณทานอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะอะไรฮะเพราะมันจะเห่อขึ้นไง นะพอกินอาหารนอกบ้านปุ๊บส่วนใหญ่นะฮะภูมิต้านทานก็ตก พอภูมิต้านทานตกปุ๊บโรคเก่าคุณก็กำเริบขึ้นมานะครับมันด้วยความที่มันยังไม่ได้ พิสูจน์ด้วยการ ทดสอบก่อนนะมันก็เลยไม่หายขาด มันก็จะเห่อปะทุขึ้นมาบางคนหนักกว่าเดิมอีกนะครับ นะมีมาแล้วนะเดี๋ยวผมเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคุมภูมิต้านทานให้ดี ตลอดชีวิตนะครับ นะในกรณีที่คุณเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังหรือมีผิวบอบบางจากสเตียรอยด์เรียบร้อยแล้ว นะจากการทาของคุณเองนะครับ อันต่อไปก็คือ ถ้ามันเห่อกลับมาแล้ว เอา ไม่ไหวแล้วเออไปหาหมอที่อื่นก็ไม่ดีขึ้น เห่อกลับมาหนักกว่าเดิมอีก นะก็จะมารักษากับผมในการปรึกษาออนไลน์ต่อนะครับขอโทษทีครับไม่อนุญาต นะผมก็ต้องนัดมาโรงพยาบาลเท่านั้น อันนี้มีมาแล้ว แล้วมีคนมารักษากับโรงพยาบาลเนี่ยหายขาดมาแล้วนะ นะมีมีทดสอบแล้วด้วยหายขาดเรียบร้อยแล้วด้วยหลังจากที่งดปรึกษาออนไลน์ไป นะเพราะอะไรฮะเพราะมาที่โรงพยาบาลเนี่ยหนึ่งผมฉีดเลือดได้ นะครับก็คือเอาเลือดคนไข้มาฉีดให้ครับช่วยเพิ่มภูมิต้านทานทำให้ภูมิต้านทานที่ผิวดีขึ้น นะครับอันที่สองก็คือมาเห็นหน้าเห็นตากันพูดจา ดูผื่นให้ชัดเจนมากขึ้น จะได้แนะนำอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมครับอันนี้สำคัญอันที่สามก็คือมาที่โรงพยาบาลก็ดีคืออะไรฮะ ผมสามารถฉีดซีรั่มเลือดปั่นได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผมฉีดซีรั่มเลือดปั่นไปเนี่ยผื่นต่างๆที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันจะดีขึ้นไว ยุบได้ดีขึ้นหายขาดได้ไวขึ้นนั่นเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดีที่มาที่โรงพยาบาลนะใครที่หยุดปรึกษาออนไลน์ไปแล้วหรือว่า ไปรักษาที่อื่นมาแล้ว นะครับแล้วมันเห่อกลับมาหนักกว่าเดิมมีมาแล้วครับ ผมเล่าสู่กันฟังเลย นะเพราะอะไรฮะเพราะไปรักษาอีกทางหนึ่งนั่นเอง นะครับแล้วหมอส่วนใหญ่ก็จะไปในทางที่กินยากดภูมิ ให้สเตียรอยด์ ให้เมโทเทรกเซตนะครับยาทาต่างๆทั้งยากินยาทาที่เป็นสเตียรอยด์นั่นเอง แล้วมันก็ยังไงฮะ ทาแล้วยุบ หยุดแล้วเห่อทาแล้วยุบหยุดแล้วเห่อแล้วลามไปเรื่อยๆมีคนไข้ผมคนหนึ่งนะครับเป็นตรงเล็บ นะครับแล้วก็ตรงไหล่นิดเดียวเนาะประมาณเซนเดียว นะฮะอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ ไปรักษาอีท่าไหนไม่รู้ครับนะของผมเนี่ยมันจะเห่อเห่อยุบยุบนิดหน่อยเพราะคุมอาหารไม่ดี นะด้วยความอย่างนี้ไงตอนแรกอย่างนี้นะความอยากจะหายอย่างนี้เลยห่างเยอะ พอยุบลงยุบลงผื่นยุบลงความอยากจะหายก็ลดลงลดลงนะจนกระทั่งอย่างนี้ ความอยากจะกินเนี่ยมากขึ้นแล้ว ก็กินกินปุ๊บก็ผื่นก็เห่อ นะทานยาต่อเอาผื่นก็ยุบคุมอาหารดีก็ผื่นยุบนะครับความอยากจะหายก็ลดลง ความอยากจะกินกลับมาแทนใหม่เอ้าก็กินอีก นะของที่แพ้ที่แสลงที่มีสารเคมีสารพิษต่างๆของที่เขาชอบ นะภูมิต้านทานก็ตกผื่นก็เห่อขึ้น จนกระทั่งเขาไปรักษาที่อื่น นะครับในโรคอื่นนะครับปรากฏว่าไปรักษาห่างไปประมาณหลายเดือนนะ ปรากฏเป็นผื่นนิดเดียวนะครับตรงสะบักตรงไหล่เนี่ย แล้วก็ที่เล็บเท่านั้น ปรากฏว่ามาอีกทีคือทั้งตัวเลยครับ ทั้งตัวจริงๆครับ หนักมาเลยนะ นะ งอมพระรามมาเลย นะอันนี้คือมีมาแล้วนะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปรักษาในแนวทางอื่นแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีปัญหาแบบนี้ทุกคนครับ นะแล้วผมก็ถามกลับไปโอ้ นึกยังไงเราไปรักษาที่อื่นเขาก็จะเงียบกันหมด <laughs> เขาก็จะเงียบกันหมด นะแล้วผมรู้สึกอะไรฮะรู้สึกเสียดายครับ เสียดายโอกาสที่จะหายขาดนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหกว่าจะ รักษากันใหม่แล้วก็ผื่นก็ยุบลงยุบลงเรื่อยๆแล้วเนี่ย อีกนานเลยล่ะครับ นะนี่คือมีมาแล้วนะครับนะแล้วหลายคนก็ ประมาณ สองสาม คน นะที่มากลับมาใหม่ที่โรงพยาบาลที่หยุดยาไปเองก่อนนะครับแล้วทุกคนที่รักษาไปก็ผื่นก็จะยุบลงใหม่เหมือนกันครับโดยที่ผมไม่ได้ใช้ยาสเตียรอยด์หรือยากดภูมิใดๆทั้งสิ้น ครับแต่ต้องควบคุมการกินการอยู่ให้ดีนะครับใครที่ฟังผมมานานแล้วเนี่ยจะทราบนะว่าเออความเข้มข้นของการควบคุมการกินการอยู่เนี่ยต้องเข้มข้นมากไม่งั้นผื่นมันจะเห่อขึ้นมา ด้วยความที่คุณอยากหายนะหมอ แนะนำมาเลยผมทำตามได้หมดฉันทำตามได้หมดดีมากครับ อย่างนี้แหละครับ คนแบบนี้แหละผมอยากรักษามากเลยนะเพราะอะไรฮะ มันคันทนไม่ไหว มันทนทุกข์ทรมานพอแล้ว มันออกนอกบ้านไม่ได้ มันอายคนอื่นเขา มานะผมจัดให้แต่คุณต้องทำตามอย่างที่ผมบอก เพราะการหายของคนไข้ที่เป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังหรือสะเก็ดเงินเนี่ย จะหายจากตัวคนไข้เอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวผมมีส่วนเนี่ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในการปรับเปลี่ยนยา การแนะนำต่างๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะครับที่เป็นมาแล้วนะครับ แล้วหยุดการรักษาไปเองก่อน นี่คือข้อเสียของคุณที่เกิดขึ้นนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นใครที่ อยากจะหยุดการรักษาไปเองก่อน ลองฟังคลิปนี้ดูให้ดี ว่าคุณต้องทำแบบนี้ ข้อเสียคือแบบนี้ คุณรับได้หรือเปล่า ถ้ารับได้ เอ้า ก็คุณก็หยุดได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ แต่ถ้าเกิดกลับมาจะมารักษาใหม่มาที่โรงพยาบาลเท่านั้น นะ เพราะหมอที่อื่นเขาไม่ได้รักษาแบบผมครับ ผมหาไม่เจอจริงๆครับ ขออภัย นะ ไม่งั้นผมก็จะส่งคนไข้ไปให้นะ ซึ่งทุกวันนี้ก็มาจากไกลๆทั้งนั้น นะ ทั้งโรคแพ้ภูมิตัวเอง เอส แอล อี พุ่มพวงรูมาตอยด์ รวมทั้งโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรัง คนอื่นก็ว่าเป็นสะเก็ดเงินนะครับ มารักษากับผมนะครับ มาจากไกลๆทั้งนั้นเลยนะ บางคนก็มาจากต่างประเทศ ตั้งใจมาหาผมที่ไหนได้ ไม่ได้กลับบ้านมาอะไรนะ คือตั้งใจมาหาผมก็มีนะจากต่างประเทศนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกนะครับที่ทั่วโลกแล้วแต่นะที่เป็นคนไทยที่ฟังผมอยู่ณปัจจุบันเนี้ย เขาก็วิ่งมาหาผมกัน นะอันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับ แล้วที่สำคัญคือหมอต่างประเทศ บางที่ใจดีครับ <laughs> เพราะปกติผมจะไม่ปรึกษาออนไลน์คนไข้ที่อยู่ประเทศที่พัฒนาแล้ว ที่สามารถซื้อยา ที่ไม่สามารถซื้อยาเองได้ เพราะอะไรฮะ คุณหมอต่างประเทศที่อยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย เขาห้ามคนไข้ซื้อยาเองครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ บ้านเราเมื่อไหร่จะพัฒนาไปแบบนั้นก็ไม่รู้นะครับ ผลเสียมีเยอะแยะเลย ปรากฏว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งนะฮะที่อิตาลี สั่งให้คนไข้ จนกระทั่งคนไข้ดีวันดีคืน นะฮะ อันนี้ถือว่าโอ้โหคุณหมอท่านนั้นนี่อีโก้ไม่มีครับ ไม่มีอีโก้เลย เห็นคนไข้เป็นศูนย์กลางจริงๆ แล้วก็ช่วยเหลือคนไข้ เป็นประโยชน์กับคนไข้อย่างยิ่งนะอันนี้ก็ต้องชื่นชมคุณหมอต่างประเทศท่านนั้นด้วย แล้วก็ประเทศออสเตรเลียเหมือนกันก็มี นะก็สั่งยาไปตามที่ผมสั่งให้ แล้วก็คนไข้ก็ทานอยู่ แล้วก็อาการก็ดีขึ้นดีวันดีคืนนั่นเองครับนะ เอาละครับประมาณนี้นะครับ เรื่องของข้อเสียของการยกเลิกปรึกษาออนไลน์ไปก่อนเองครับ ก็ด้วยประการฉะนี้ครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของการควบคุมอาการคันแล้วจะวิธีไหนที่ควบคุมอาการคันนะวิธีแก้คันได้ดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่การเกา <laughs> เออบางคนหมอคันมันก็ต้องเกาสิเออมันจะได้แก้อาการคันไม่ใช่ นะเดี๋ยวมันจะเป็นวิธีไหนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เล่าสู่กันฟังแล้วกันครับนะ อ่ะเดี๋ยวตอบคำถามกันหน่อยนะ คุณนางฟ้านะบอกว่าไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดทีไรผิวอักเสบมือบวมอันนี้ต้องตรวจครับว่าเป็นอะไรกันแน่นะอาจจะไปสัมผัสสารเคมีสิ่งกระตุ้นระคายเคืองอะไรสักอย่าง ที่ทำให้มัน แพ้นะครับ คุณธนิตนะครับบอกว่าครีมที่มีส่วนผสม Extremolite เจ็ดจุดศูนย์ Pros Probiotic หรือเปล่าเป็นอันตรายต่อผิวอักเสบเรื้อรังไหมครับอันนี้ไม่ทราบครับนะเพราะว่าผมไม่ได้วินิจฉัยเองว่าเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะ คุณธนิตถ้าเกิดว่ารักษากับผมอยู่เนี่ยขอความกรุณาบอกด้วยนะครับว่ารักษากับผมอยู่นะ คุณวีรวิทย์นะบอกว่าสอบถามครับเป็นโรคอ้วน จะไปขอใบรับรองแพทย์ได้ไหมครับพอดีเมษาต้องไปเกณฑ์อาหารถ้าคุณคำนวณ บี เอ็ม ไอ ได้เกินสามสิบห้าแล้ว ให้คุณทรงน้ำหนักตัวไว้จนถึงวันเกณฑ์อาหารครับไม่จำเป็นต้องไปขอใบรับรองแพทย์ครับอันนี้เชื่อผมเถอะ เพราะไปแล้วมันไงเสียเวลา นะโรคอ้วนพลีเนี่ยโอ้โหเขียนกันมือหงิกนะครับ คนที่อ้วน บี เอ็ม ไอ เกินสามสิบห้า แต่มันเป็นออกจำพวกสี่นะคุณวีรวิทย์ นะออกจำพวกสี่เนี่ยมันจะมีปัญหาคือในการฝึกงาน เป็นการทำงานนะเพราะว่าเขาอะไรเขาจะดูใบสอดอสี่สามว่าเฮ้ยมันออกจำพวกสี่นี่ปลดพิการนี่หว่า แต่เดี๋ยวนี้เกิดอะไรขึ้นเอากิน ketogenic มั่งกิน low carb diet มั่งออกกำลังกายมั่ง นะครับกิน ซี ดี มั่ง ketogenic carnivore diet มั่งอะไรก็ว่ามันสูตรการกินอาหารต่างๆนะฮะ ปรากฏโอ้โหผอมเพรียวกันมาเลย มีมาแล้วครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนใบรับรองแพทย์อาจจะมีผลเสียได้ถ้าคุณไม่ลดน้ำหนัก เวลาไปสมัครงานอ้าวเฮ้ยยังอ้วนอยู่เนี่ยเฮ้ยก็ไม่เอา นะคุณอยากจะเขียนไหมล่ะ เวลาที่ไปทำงานเนี่ยนะครับแล้วเขาขอดูใบสอดอสิบสามนะสมมุติว่าคุณน้ำหนักลงแล้วกันแต่ไม่ลงเยอะ นะ มันมีทำท่าว่าน้ำหนักจะขึ้นต่อ <laughs> เออเอ้าสอดอสิบสามโรคอ้วนพลี ดูหน้าปุ๊บเฮ้ยยังป่องๆยังท้วมๆอยู่เว้ยเฮ้ยแต่ลงนะ บี เอ็ม ไอ ต่ำกว่าสามสิบห้า เห็นว่าเจ้านายเขาจะรับคุณหรือเปล่า คุณจะเข้าไปกินแบบโอ้โหเต็มที่จนกระทั่งอ้วนมาเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ <laughs> ขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่คุณไปสมัครแล้วกันอันนี้ผมให้เป็นไอเดียไว้แล้วกันครับ คุณธนิตรักษาอยู่นะโอเครอทดสอบวันที่ยี่สิบแปดนี้อ๋อ เออ ถ้าเกิดว่าคุณธนิต อยากจะใช้อะไรนะครับขอความกรุณาว่าอย่าเพิ่งใช้ครับ <laughs> อย่าเพิ่งใช้ครับ นะเพราะอะไรฮะเพราะการทดสอบของผมมันจะเสียโอกาสไป นะบางทีมันไปกดอาการได้ครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งใช้แล้วกันนะผมใช้ให้คำแนะนำแบบนี้นะครับนะ อ้าวคุณวีรวิทย์บอกขอบคุณครับมาแล้วนะ อ้าวขอให้โชคดีแล้วกันเพราะว่าโรคอ้วนพลีเนี่ยแม่เป็นกันเยอะครับบางส่วนใหญ่นะขอโทษทีฮะส่วนใหญ่ไม่มีใบรับรองแพทย์ครับ แต่ขอให้น้ำหนัก บี เอ็ม ไอ เนี่ยมันเกินเข้าไว้ซึ่งผมเคยทำคลิปแล้วด้วยทำยังไงให้น้ำหนักมันทรงตัวหรือว่าเพิ่มขึ้นนะครับแล้ววิธีลดน้ำหนักด้วยนะครับผมมีทำคลิปไว้แล้วโอ้โหนานแล้วล่ะครับ เอาละครับใครที่ดูผมอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะคุยในเรื่องของ เอ่อวิธีลดอาการคัน ที่ดีที่สุดนะคืออะไรที่ไม่ใช่การเกา <laughs> การเกานี่แม่เรียบเรียบเพลินเพลินไปปุ๊บก็เลือดเลือดปุ๊บก็ติดเชื้อติดเชื้อซ้ำไปซ้ำมาก็ไม่หายสักที นะอันนี้คือกลไกที่เกิดขึ้นจริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกการ วิธีลดอาการคัน จะทำให้มันเบาคัน จะใช้วิธีการอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราเล่าสู่กันฟังในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับตอนสองทุ่มครึ่งครับ ใครที่ดูผมอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับที่เป็นโรคประจำตัวที่ไม่หายขาดนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทั่วทุกคนทุกท่านเถิดครับสาธุครับสวัสดีครับ
ที่คนญี่ปุ่นมาตีบ้าน